อยากอยากมีเงินเข้าบ้าน เดือนละสองหมื่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเดือนละสองหมื่น ถ้าวันนี้คุณไม่มีเงินสดคุณไปที่แบงค์เนี่ยคุณไปกู้แบงค์มาหกล้าน คุณไปกู้แบงค์มาหกล้านครับแล้วคุณก็ไปซื้อคอนโดครับในมูลในราคามูลค่าหกล้านครับ สุดท้ายคุณไปกู้แบงค์มาหกล้านคุณปล่อยให้ค่าเช่าเนี่ยเดือนละสองหมื่น แต่ธุรกิจมีตังครับคุณมีแค่กำเงินพันมาครับคุณกำเงินพันมาครับแต่คุณได้วันละแสน คำถามครับระหว่างเก่งกับมีความสามารถในการปรับตัวชอบแบบไหนถ้าอยากเก่งเชิญป้ายหน้าถ้าอยากเก่งกู้แบงค์ถ้าอยากเก่งไปกู้แบงค์เลยครับ อยากเก่งไปกู้แบงค์ครับเดือนละหกไปกู้มาหกล้านครับไปซื้อคอนโดเลยครับแล้วก็ปล่อยเข้าเช่าครับแล้วก็กินเศษเงินครับเดือนละสองหมื่นครับ แต่ถ้าวันนี้คุณเข้าใจโลกครับโลกที่กำลังเปลี่ยนครับ คุณเข้าใจสมาร์ทโฟนครับคุณเข้าใจธุรกิจครับ คุณเลิกลุงลังครับ คุณรู้ครับว่าคนที่จะเข้ามา เข้ามาเพราะคอนเทนต์ครับคุณมีแค่เงินพันครับคุณเข้าใจโลกครับ คุณเข้าใจว่าณวันนี้ธุรกิจมันกำลังเกิดขึ้นบนสมาร์ทโฟนแต่สุดท้ายครับคุณไม่ต้องเก่ง คุณไม่ต้องมีเหตุผลเพราะอยากรวยแบบไร้เหตุผลเลิกที่จะมีเหตุผลกับ กับ Text Company ครับ อยากรวยแบบไม่มีเหตุผลจงเลิกที่จะมีตรรกะเก่าๆแบบคนมีเหตุผลครับ